เราจะทำแกงส้มใต้กันนะคะวันนี้ แกงส้มทุเรียนหมูสามชั้นค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้พริกแกงส้มใต้นะคะ ใส่พริกแกงใส่กะปิ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป คนให้ละลายนะคะ คนพริกแกงให้ละลายเลยค่ะ พอพริกแกงละลายเราก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มจี๊ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำส้มจี๊ดที่ให้รสชาติเปรี้ยวค่ะ พอคนให้ละลาย เราก็เปิดไฟได้เลยนะคะ พอเขาเริ่มเดือด เราก็เอาหมูที่เราหั่นใส่ลงไปค่ะ